โย สวัสดีนะ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารับชมสกิล Zanis Rework นะครับ บอกเลยว่ากลับมารอบนี้เนี่ย main ป่าตึงๆ แน่นอนนะครับ เรามาดูกันที่สกิลแรกเลยนะครับ สกิล Passive นะครับ ดากูดนะครับ หลังจากการ rework มาเนี่ยบอกเลยว่าสกิลทั้งหมดของ Zanis เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสกิลหนึ่ง สกิลสอง หรือสกิล Ultimate เนี่ยจะได้รับ buff พิเศษนะครับที่สามารถยกเลิก ซี ซี ได้ทั้งหมดนะฮะ ซึ่งทุกครั้งที่เรายกเลิก ซี ซี สำเร็จเนี่ยเราจะได้รับ buff Enrage นะครับเป็นเวลา หก วินาที ซึ่ง buff นี้นะครับจะเพิ่มพลังโจมตี สิบห้าถึงยี่สิบเก้า หน่วย พร้อมระยะการโจมตีที่เพิ่มขึ้นอีก สามสิบห้า หน่วย เรียกได้ว่าการโจมตีของ Zanis เนี่ยจะตีแรงและตีไกลมากขึ้นด้วยนะครับ โดยเมื่อเปรียบเทียบกับ Passive Skill แบบเก่าเนี่ยที่ต้องสังหารหรือ Assist แล้วเนี่ยถือว่า Zanis เนี่ยการกลับมาครั้งนี้นี่เขาจะเก่งตั้งแต่ต้นเกมเลย แล้วก็เล่นได้ง่ายขึ้นด้วยนะฮะ ต่อมานะครับการยกเลิก ซี ซี เนี่ยหากยกเลิก ซี ซี หนักได้สำเร็จนะครับจะได้รับ buff Enrage สองขั้นนั่นเองนะครับสกิล ซี ซี หนักได้แก่อะไรบ้างนะฮะสกิล ซี ซี หนักได้แก่ หนึ่ง Stun นะครับเช่นสกิล Ultimate ของลาวิลนะฮะสกิลยกลอยนะครับเช่นสกิลสองของคริกซี่นะครับสกิลผลักนะครับเช่นสกิล Ultimate ของฉีนั่นเองสกิลแช่แข็งนะครับ เช่นสกิลสองของเตี่ยวเซียนนั่นเอง และหากยกเลิก ซี ซี เบานะครับจะได้รับ buff Enrage หนึ่งขั้นนะครับ ซี ซี เบาก็จะได้แก่สกิล Slow นะครับสกิลหนึ่งของเตี่ยวเซียนสกิลใบนะครับสกิลสองของเพนนั่นเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในการยกเลิก ซี ซี ทั้งหมดเนี่ยจะไม่สามารถยกเลิก ซี ซี บางจำพวกได้ เช่นสกิล Ultimate ของอเลสเตอร์สกิล Ultimate ของอารัมสกิล Ultimate ของโอเมน ซึ่งลักษณะการ buff ครั้งนี้นะครับก็จะคล้ายๆกับตัวฟลอเรนติโนเลยที่สามารถล้าง ซี ซี ได้นะครับต่อมาเรามาดูสกิลที่หนึ่งนะครับ Bloodworm นะครับความสามารถของสกิลที่หนึ่งที่ถูก rework มานะครับ Zanis จะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่เป็นเวลา สาม วินาทีนะครับจากนั้น buff การโจมตีครั้งถัดไปให้ตีเป็น เอ โอ อี เป็นเวลา สี่ วินาที ทีนี้เรามาเปรียบเทียบกับแบบเก่านะครับจะเห็นได้ว่าความสามารถในการเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่จะยังคงเดิมนะครับแต่จะ buff การโจมตี เอ โอ อี เนี่ยจาก สอง วิเป็น สี่ วิเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับในการเข้า fight เนี่ย Zanis ก็จะเก่งขึ้นแน่นอน และความสามารถในการล้าง ซี ซี เนี่ยก็จะยังคงอยู่แบบเดิมนะครับแต่แบบใหม่เนี่ยล้าง ซี ซี ปุ๊บตีแรงขึ้นเลยนะฮะจาก Passive Skill นั่นเอง ต่อมานะครับมาดูสกิลที่สองนะครับ Skill Roll สกิลนี้นะครับหลังจากการ rework Zanis จะโจมตีหมุนรอบตัวเองนะครับแล้วสร้างความเสียหายทางกายภาพ พร้อมลดความเร็วศัตรูเป็นเวลา สอง วินาที ซึ่งหลังจากใช้สกิลนี้นะครับเขาจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีและดูดเลือดเพิ่มด้วยอีก สาม วินาทีนะครับแต่หากโจมตีไม่โดนศัตรูนะครับจะได้รับเอฟเฟกต์ความเร็วโจมตีและดูดเลือดเพียงครึ่งเดียว ซึ่งสกิลนี้นะครับจะมีการปรับระยะเวลาการเพิ่มความเร็วในการโจมตีและดูดเลือดลงเนี่ยจาก สามจุดห้า วิที่เป็นแบบเก่านะครับเหลือเพียง สาม วิ แต่ก็จะได้มาซึ่งการล้าง ซี ซี จากสกิล Passive มาแทน ซึ่งอันนี้ผมว่าดีนะครับทำให้ Zanis เราเนี่ยสามารถเข้าวง fight แล้วเอาตัวรอดได้มากขึ้นด้วยนะฮะสกิลที่สามนะครับสกิล Ultimate นะครับ Zanis จะกระโดดโจมตีเป้าหมายที่กำหนดนะครับพร้อมทำให้เป้าหมายนั้นลอยขึ้น ซึ่งการโจมตีโดนฮีโร่หนึ่งตัวเนี่ยก็จะทำให้ได้รับ buff Enrage หนึ่งขั้น ซึ่งสกิลนี้นะครับจะตีเป็น True Damage นั่นเอง พร้อมกับลดความเร็วศัตรูนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สาม วิด้วย และหลังจากนั้นจะเพิ่มความสามารถในการโจมตีปกติของตัวเองเป็นเวลา ห้า วิ ซึ่งการโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยจะสร้างความเสียหายจริงต่อ เอช พี สูงสุดของเป้าหมายเลยทีเดียว แต่ถ้าหากเป็น monster ป่านะครับจะโดนเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยเท่านั้น สกิลนี้ดูเผินๆอาจจะเหมือนไม่ได้ปรับอะไรมากๆนะครับ แต่การโจมตีด้วยสกิล Ultimate แบบใหม่ จะทำ damage เป็น เอ โอ อี นั่นเอง เรียกได้ว่าการโจมตีแบบกลุ่มนี้โดนทุกตัว แต่ว่าตัวที่ลอยขึ้นจะเป็นฮีโร่ที่เราเลือกไว้เพียงตัวเดียว ตัวอื่นนั้นจะได้รับแค่ damage นะครับ และแน่นอนสกิลนี้ก็จะได้รับ buff จาก passive skill ทำให้สกิลนี้สามารถล้าง ซี ซี ได้อีกเช่นกัน เรียกได้ว่าการปรับมาใหม่ของ Zanis เนี่ยจะมาทวงบัลลังก์ main ป่าอีกครั้ง เข้า fight แบบไม่กลัว ซี ซี เจอเมื่อไหร่วิ่งเข้าใส่เมื่อนั้นเลยทีเดียว ทีนี้เราก็ต้องมารอชมกันนะครับว่า main mage นะครับ main คุณแม่อิลูเมีย คุณแม่ลอเลียว หรือ main ฉียีน่าเนี่ยจะหาทางแก้ทางพ่อหนุ่มคนนี้ได้ไหม หลังจากฟังจบคลิปนี้แล้วนะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงนะครับ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ และอย่าลืมนะครับ เจอกันแน่นอนกับ Zanis Rework ใครเล่นแล้วมารีวิวเลย